น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งงัวอยู่นา เบิ่งน้ำมา ฮอดเถียงนาแล้วพี่น้อง โอ้น้ำห้วยออกหลายเด้เลย เออ ไป โอ้โหก็จนไปพี่น้องอะ ท่วมเลย เฮ้ยเหลือก้าวดำๆนะ เบิ่งพี่น้อง น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ปีนี้ผลดีขนาด โขไม้กันลม จมเลย ตกไม้โทรศัพท์ตกน้ำนั่นนี่ อย่าลมปองพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งงัวอยู่นา เบิ่งน้ำมา เข้านา บ่ได้เข้าบ่เห็นเลย หลานน้อยมาแล้วพี่น้อง ลูกตะไคร้ บ่าวก้าว มาไว้เด้อ มาไว้ อันนี้น้ำนี่บ่บ่แม่นเสียเด้อพี่น้อง มันเป็นห้วยน้ำห้วยห้วยมันบ่ใหญ่แล้วมันเลยออกแก่งบัดนี้ มันออกอยู่ทางเหนือน้ำห้วยน้ำพายเขา มันหล่นมันนั่นออกมา หลายปีแล้วบ่ได้เห็นแบบนี้ อันนี้ก็แม่นนา ของแม่ของพ่อบ่พร กำลังเขียวเขา พี่ลงไปพู้นพี่น้อง กกไม้พู้น อยู่พี้ก็สุดกกไม้ใหญ่พุ่นละ น้ำหนองสระก็หลายเติบ อยากล้นคันเลย หนองสระพี่น้อง โอ้ ไฮ่นาโตสันผายลิบเลย อันนี้แม่นหมดพี่น้องก็ มาไว้มาไว้ น้ำบ่พรก็ติดห้วยอยู่พี่น้องแต่น้ำมันบ่ออกอยู่นี่ มันไปออกอยู่เหนือพู้น อยู่เหนือมันเป็นห้วยน้อยอยู่ลุ่มๆลงมามันเป็นห้วยใหญ่แน่ มันก็เลยบ่ออก คักขนาด ฝนก็ตกอยู่ปล่อยๆ หมดมื้อหมดคืนพี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดีไหม เฮ้ยพี่น้องนะ โอ้ยหมดหมด สิฮอดเถียงนาแล้วพี่น้อง เจ็บตีนมาบ่เนี่ยเหยียบน้ำ ตีนไข่ไปแฮงมาลงน้ำอีก คักขนาด เข้าวันนี้บ่จักดีตายอ่ะ มันแดดบ่หรือแนวใด นี่ก็เป็นเดินเลี้ยงงัว เลี้ยงวัว เดินเลี้ยงวัว เบิ่งน้ำอยู่โค ท่วมบ่โค
จักท่วมถึงท่วม
โอ้ แม่มันออกแล้วบ่อยู่เถียงเฮา อยู่เถียงเฮาแม่มันออกแล้วบ่ ฮอดเถียงนาแล้วพี่น้อง โอ้ น้ำห้วยออกหลายเด้นี่ เออ ไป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 เบิ่งไป น้ำยังบ่ท่วมง่ายดอกเบิ่ง อยู่อยู่ทางนี้ก็สูงอยู่ ไปไปไป นี่ก็งัว ตัวนี้บ่ เอา ไป เบิ่งน้ำห้วยไป นาก็ติดอยู่กับบ้านพี่น้อง งัว เบิ่งน้ำห้วย หึ หลายบ่ อืมอยากอยากขึ้นมาฮอดเถียงแล้วพี่น้อง น้ำห้วย เบิ่ง เออ เต็มหมดเลย ห้วยใหญ่เติบพี่น้อง ลงไปหาดินประมาณ เจ็ดแปดเมตรนี่แหละ น้ำตอนนี้ ระหว่างกลางห้วย ถ้ามันออกมานี่ก็พี่พี่น้อง เถียงนาพรกษัตริย์ลงทุ่งนาอีก แต่เกิดได้ใหญ่มากก็ยังบ่เคยเห็นดอก น้ำออกทางนี้ เคยเห็นแต่ออกมาแต่ทางนั้น ไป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  โอ้โหก็จนไปพี่น้องอะ ท่วมเลย สะพานไม้ไผ่ ก่อไม้กระสาบ โอ้น้ำลายเลย อืม ไปบ่ผ่านนะ ไปเร็ว ยานปะ มันตก ลอยไม่เป็น เอา ไป โอ้จนอยากไป
ไปได้ปะ ได้ไปไหน
ไปเมือไป น้ำหลายพี่น้องเอ้ย ไปฝั่งนั้นก็บ่ได้ ฝั่งนั้นก็บ่ได้
ไปบ่ได้ดอก
อืม โอ้ น้ำหลายพี่น้อง เหลียวก็เห็นบ่ เอาเมือบ่งูเฮาน่ะ เอาเมือบ่งูน่ะ
ย่านตกโข
ย่านตกโข ฮะ โอ้ จะมันจะฮอดเถียงพี่น้อง เถียงก็อยู่ใกล้ๆ นี่ก็น้ำ เฮ้ย เหลือขาวดำๆนะ เนาะ โอ้โห เจ้ากล้องอยู่เด้ เบิ่งพี่น้อง น้ำไหล เพราะว่าแต่ย่าน
ตัวนี้นะ
หือ
แบบย่านตัวนี้
ลอยไปพุ้นบ่ มีกล้าเลย เฮ้ย ย่านนะ
นั่นเด้
เฮ้ย มันหลายไปดิไป มันมีย่านบ่
โห จะเรา
เบิ่งพี่น้อง
ย่านสิโหแล้ว
อืม
ย่านมัน ย่านไปตัว จับดูเสร็จแล้วบ้าง เย็นที่ทางรถ
นี่เจ้า อันนั้นก็ทางรถข้ามไปฝั่งนั้นพี่น้อง ลงมาแต่พุ้น แต่ตอนนี้ไปบ่ได้แล้ว น้ำหลายก็ได้
เวที
ไป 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 เมือ มื้อนี้ฝนตกแท้ตกว่าพี่น้อง มื้อหมดคืน เอาเมือได้บ่สองคนกับงัวนะ หั่น จักโตงัวเฮา
จัก
มีจัก หือ
หลายน่าจะ
<laughs> ฮอดบ่สิบ ว่าเอ้ย เอามาก่อนบ่เห็น สิเอางัวเข้าบ้าน เฮ้ย แม่นบ่ก็ ลูกงัวแล่นมาพี้ล่ะ ฝนก็หยุดแน่ตอนนี้พี่น้อง
เดี๋ยว
แต่บ่ฮู้ว่ามื้อแลงสิลงมาอีกบ่
คุณคุณงอที่งอตายพ่อ
เออมาปล่อยแล้วพักอะ
เดี๋ยว
เด้อมาปล่อยแล้วมื้อแลงคันฝนตกแฮง มาแก้เชือกมันเถอะมันลอยไป เอ้ามันก็ลอย
มันเลยไม่ได้
ได้แล้ว
ทำอะไรมาบ้าน
เออคันน้ำไหลมันก็ลอยหมดเลยนะ
โฮมบ้าน
เออ
โฮมบ้านเนี่ย
ทำไมมันก็ลอยไป
เราไม่ใช่
ลอยไปบนมีโทมไปแล้ว
เราไปโรงเรียน
อืม
โรงเรียนกระโทม
เออ
เราไม่ใช่
ตายแล้วเฮ้ย
เราเรียนกระโทม
เออเฮาได้อยู่จ้ะ
อ่ะไปที่เดิน
เอามีโทมบ่เหิน
โทมกีฬา
โอ้
อ่า
<laughs>
เลือดจะตาย
โอ้รถติงเด้
แล้ว
รถติงเด้
ดีใจ
อยู่จ้ะ
อยู่แต่เรื่อง
รถพ่อก็ได้
ตาย
โอ้รถมันดาได้
เดี๋ยว
รถมันชีดาได้
ตาย
ขามาแห่งหลายพี่น้อง น้ำ
ตายสังหวานชมดู
ตกนี่ก็โทรศัพท์ตกน้ำแล้วก็เนาะ
เดี๋ยว
โทรศัพท์ตกน้ำมันตรงนี้ก็เนาะ
เอ้ยยังนะต้อง
ว่า
แล้วงอเอาไป
ว่านั่นมันหมอนะ ไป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 
ตาย
มามาดื้อจอง
เลย
บ่ได้เกือบไหลน้ำไปเด้ <laughs> ก้นขี้ก็ลอย ว้าวลูกกาวเจาะพื้นยืดนะว้าว เจาะพื้นยืดนะว้าว ว้าวเป็นเนาะว้าว
มันจะจะเห็น
ว้าวเลย
เดี๋ยวเราก็โอ้เราจะจืด
เอา
จืดน้อยค่ะ เอาเข้า ดอกดอกจืดดอก แต่เป็นแต่เป็น แต่เป็น แต่เป็น สาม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 
โอ้
จะได้บ่
เห็นบ่ลองอยากถ่วมมาเลย
เนาะ
ตอนไปนะบ่ปานใด มาบัดนี้หลายก็ก็ อันนี้เขาปลูกเขาเจ้าปลูกข้าวแล้วเนาะ แต่บ่เห็นจักต้นเลย
มาตกดิน้อง
บ่ ไป มา
โอ้ โอ้ ได้เลยระวังจะสาวก็เสีย
ไปได้บ่กะ
ได้
ไป
ได้
น้ำออกแห้งเลย ระวังตกโขด้วยเว้ย มาจับเองเด้อ มาจับเต้กันจะไหลไปละ
ฮะ
มีย่านมาไหลน้ำ
จำหาแกะวะ
อุ้ยพลาดละ
มันมัน มันตรงมันโคมอีก
เบิ้งโขบ่จะเห็นเลยบัด มีป้องบ่กะ
นี่ ตรงไหน
โอ้
อ๋อติดตก
จับเองแน่นวะ
ไป
จับมันเต็งแน่นวะ
ไปนะ
เฮ้ยยังก่อน มาจับมาจะปิวลงน้ำน้ำไหลไปเลย
อืม แบบนี้นะ
เชื่อโข
แบบนี้นะเธอ
เห็นบ่
เห็น เนี่ยเห็นอะไรเหรอ
เสียป้องปะ
เอ็นนี่กันเลย
โอ้จะจะตกน้ำหมอน
เดียวกันนะ โอ้โหฟองเว้ย
เชื่อแม่นบ่
หนักแบบนี้ที่ฟองหนักแบบนั้น แบบนี้ลงมัน
ไป
ลงมันจะตก
เชื่อป้อง น้ำแห้งเดี๋ยวก็เอาไอ้ตรงน้ำเลย
มีฟองแบบนี้
เชื่อ
แน่เลย
แม่นไป
อย่างไม่โลนุ มันจะได้รับเรานุ
อย่างนั้นเลยไปน่ะไปตามคนนู้นนี่แหละ
มันห้อนมันมันได้ฟองนะ
ยอดแล้วบ่
จับ
ฮะ
ไปยับอ่ะ
ไป
จับ
ไปยังก็เราถึงจับออกไปยัง ไม่ใช่ปอง
นี่นี่
เชื่อเห็นแล้วบ่
เฮ้ยเฮ้ย ฟองบน
น่ะ
เฮ้ย โอ้ยของโยมได้
เออ น่ะหดกี่ดินเลยนะ
มีฟองเหรอ หัดแล้วนะหู
เออ ไปงับไปอีก มันมาพี่
ตอนนี้หันมาตายอยู่นี่แหละ
หืม
ตอนนี้หันมาตายอยู่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวบ้านละ เห็นมาปอง ไป โอ้ยน้ำแห้งนี่เนาะ มันกี่ดินแล้วบ่ เสียกี่ดิน
อืมหมดละ
แต่ไม้อยู่กะ
หมดแล้วก็
เอาแล้วบ่
เออ นี่ก็เยอะเลยนี่
อันใด <laughs> น้ำท่วมกุนล่ะ โอ้
นี่ก็เยอะ
น้ำท่วมบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำขาวๆอยู่ ไต่ขัวมาเลย จนบ่เห็นขัว นานหน่อยก็ มันมืดเลยโทรศัพท์บ่หุ่งเลย หึ
เยอะมาได้บ่ ไม่เก่ง
ไต่แล้วอ่ะ เข้าแถวนี้ก็ ท่วมหมดเลย มืดแล้วพี่น้องเอาไปฮอดบ้านแล้ว นาว่าเขาฮอดตารางเฮือนก็จะละ ตารางเฮือนก็จะ
ได้อีกแล้ว
โอเคพี่น้องคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้เด้อ คลิปหน้าพอกันไหมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ กับสวัสดีสบายดี